ในโลกใบนี้เนี่ยมีวัฒนธรรมเฉพาะของแต่ละคน ญี่ปุ่นเวลาก่อนจะกินข้าวนะครับ ก็ต้องกล่าวคำคำอิตากะไลกะกะกะกิมัสทำนองนี้นะฮะทำนองเนี้ยอิตากะกะกะกิมัสแล้วก็ฉันจะกินแล้วนะ ถ้าเป็นศาสนาคริสต์ก็จับมือจับไม้กันขอบคุณพระเจ้าที่มอบอาหารมื้อนี้ให้ แต่ของคนไทยเนี่ยครับ คือเนี่ยเพิ่งมาเป็นตอนเนี้ยมันยังจะกินข้าวไม่ได้นะครับ ถ้ามันยังไม่ได้ถ่ายรูป และสิ่งที่ผมเบื่อที่สุดเลยนะ คือไปกินกับพวกผู้หญิงเนี่ย โดยเฉพาะพวกเค้กพวกแบบ honey toast เค้กอะไรที่มันต้องประดับประดาด้วยผลไม้นู่นนี่นั่นนี่มันเยอะๆ มันสวยๆอ่ะมึง หนังชีวิตอะ ไปกันหลายคนสั่งเค้กมาอ่ะเป็นชิ้นๆเขาก็ ผ่ามาให้เนี่ยป่ะ ประดับประดานู่นนี่นั่น ผู้ชายเราไม่คิดอะไรแล้วครับ เค้กมากูก็จิ้มจกกิน มึงทำอะไร มึงหยุดเลยมึงทำอะไรเนี่ย เอาก็จะกินไงมึงมีมารยาทไหมเนี่ย ไม่เรื่องอะไร กูยังไม่ได้ถ่ายเลย เอากล้องไปเอากล้องกูไป อ่ะถ่ายให้กูด้วย เป็นหาอะไรต้องเอาลมเข้าไปในปากเป็นอะไร เพิ่งมาเป็นยุคหลังเนี่ยนะเนี่ย เป็นอะไรพวกมึง แก๊สในกระเพาะเยอะเหรอ ถ่ายดีๆมึงถ่ายดีๆเฮ้ยไม่เอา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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหน้านี้ด้านนี้กูอ้วนด้านนี้กูอ้วน ด้านนี้กูเอาอยู่ด้านนี้เอาอยู่ เอานะ เอานะเอานะ ให้กูถ่ายครึ่งตัวแต่พอยขาทำเตี่ยอะไรเนี่ย มึงอย่าเพิ่งดูกูดูก่อนมาดิอย่าเพิ่งดูกูดูก่อนดูก่อนเอามาเล่นเลย มึงอ่ะ มึงไม่ถ่ายกูอ้วนอ่ะ เอาอีห่าหน้ามึงอ้วน หน้ามึงเลย ไม่ใช่ความผิดกูเลยหรือความผิดกล้องหน้ามึงเลย มึงไงมึงกดไม่เป็นยังไงมึงกดนะหน้ามันได้เรียวๆอด หน้ามึงนี่นะขึ้นฮอถ่ายยังอ้วนเลยเนี่ย